ครับวันนี้จะมาผ่าล้างเครื่องนะครับผม เครื่องตัวนี้เป็นรุ่นห้าพันสองนะครับเป็นรุ่นแม็คนั่มนะครับผม เป็นแม็คนั่ม g เก้า นะครับก็คือโครงสร้างเขาจะเป็นห้าสองห้าแปดนะครับเป็นแข้งขาวแมกนีเซียมนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมได้มาจากเพื่อนๆในพี่ๆในกลุ่มนะครับผม ก็แรงอัดดีครับตัวนี้ นะครับ ลานตัวนี้จะเป็นลานหนักนะครับผมก็คือผมจะมาผ่าแล้วก็บิ้วเครื่องใหม่นะครับเพื่อนำไปใช้งานต่อนะครับเครื่องตัวนี้ได้ได้มาจากร้านของเก่านะครับผม ก็อันดับแรกเลยเราก็ต้องถอดชุดกรองอากาศออกก่อนนะครับแล้วก็ถอดฝาประกอบบาร์ออกครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นน็อตน็อตหัวดาวนะครับผมหรือว่าหัว torque นะครับก็คือ ไม่ทราบอาการนะครับว่าเป็นอะไรถึงได้นำไปขายที่ร้านของเก่าน่าจะติดยากหรือว่า มีปัญหาชุดไหนอันนี้ยังไม่รู้ครับอันนี้เป็นชุดเบรกนะครับผม ชุดเบรกเขานี่จะแข็ง นี่ครับ ใช้งานทนครับทนความร้อนแน่นอน เดี๋ยวผมจะลองดึงดูข้อเหวี่ยงก่อนครับผมว่ามันคดหรือเปล่า ก็ข้อเหวี่ยงแน่น แน่นเลยนะครับผมแน่นปักเลยครับตัวนี้เหมือนกับเครื่องใหม่เลยครับส่วนมากจะเป็นน็อตหัว torque นะครับผมอันดับแรกเราก็จะถอดตัวนี้ออกก่อน เราก็จะ เป่าไอ้ตรงที่มันเป็นที่มันมี พวก ดินนะครับผมเข้าไปอุดตรงหัวน็อตเดี๋ยวมันจะทำให้น็อตหัวน็อตเราเสียนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เขาเอาเบอร์อะไรมาเป็นเบอร์แปดหรือว่าเบอร์สิบอ๋อเบอร์แปดแล้วเอาตัวนี้ออกก่อนครับ โอเคนะครับผมตัวนี้ เราดึงออกได้เลยเพราะว่าผมจะไม่ใช้นะครับผมจะใช้ตัวใหม่ นะครับผมตัวนี้แล้วเราก็ใช้หัว torque ครับผม หัว torque ตัวนี้ ส่วนมากน็อตน็อตตัวนี้เกลียวมันจะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่นะครับหัวมันมันจะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ครับแต่เพราะว่ามัน หัวน็อตมันดีมากเลยครับตัวนี้ มันจะเป็นหัว torque ทั้งหมดเลยนะครับผมตัวนี้แต่ว่าเสื้อสูบจะเป็นหัว torque หรือว่าหัวหกเหลี่ยมเราก็ต้องไปดูกันครับ แต่ว่าถ้าเครื่องยังไม่เคยรื้อมันมันจะเป็นหัว torque หมดเลยหัวหัวดาวนี่แหละครับนี่ น็อตน็อตพวกนี้มันดีครับ เราก็ถอดชุดนี้ออกครับผม เป็นมือจับนะครับ แล้วก็เรามาถอดเดี๋ยวผมจะถอดชุดคลัตช์ออกก่อนนะครับผมเพื่อ เพื่อให้ ถอดง่ายครับช่วงนี้ผมจะใช้เป็นบล็อกกระแทกนะครับผมแล้วก็ อันนี้ได้เลย หมุนหมุนไปตามเข็มนาฬิกาครับเวลาเราถอด ก็ถอดออกมาแบบนี้ครับเราไม่ต้องไปตีให้ข้อเหวี่ยงเสียนะครับผม ก็ถอดชุดสเตอร์ออกชุด ลูกปืนออกแล้วก็เฟืองปั่นน้ำมันเลี้ยงโซ่ครับผมตัวนี้ นี่นะครับผม อ๋อซีลเป็นซีลเหล็กด้วยตัวนี้ แล้วก็เราเราพลิกขึ้นมานะครับเพื่อเพื่อจะถอดชุดลานสตาร์ทออกครับ เราเป่าออกก่อนนะครับผมให้เพื่อให้หัวหัวน็อตเราเสียครับเพราะว่าเราใช้บล็อกยิงครับ ตัวนี้เขาเปลี่ยนน็อตมานะครับผมเพราะว่ามันน็อตตัวเดิมมันสั้นเขาเขาใส่ตัวนี้มา ตัวนี้มันจะเป็นเกลียวละเอียดครับเป็นหัว torque หมดเลยครับตรงนี้ อย่างอย่างที่บอกนะครับ เพราะว่า หัวหัวแบบนี้เนี่ยมันมันดีนะครับผมเพราะว่ามันจะมันจะไม่ค่อยรูดครับ ตัวนี้มันไม่ใช่หัว torque เขาเปลี่ยนน็อตมานะครับผม ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นหกเหลี่ยมไขออก นี่นะครับตัวตัวนี้ ตัวนี้เขาเสริมน็อตมาเฉยๆครับ ตรงนี้ที่จริงมันมันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าเขาเปลี่ยนไอ้นี่มาน็อตมันเลยไม่ถึงครับเขาเลยใส่ตัวนี้มา ก็ทิ้งไปเลยครับ ไม่เอาครับตัวนี้ แล้วก็ยกชุดนี้ออกเลยครับ นี่นะครับผมมันมันก็จะ มีมีน็อตเหลืออยู่สามตัวนะครับผมที่จริงลานรุ่นนี้เนี่ยมันมันมันเป็นลาน ถ้าเป็นพวกของเบนเบนโตมันจะเป็นลานเบานะครับ ตัวนี้มันจะเป็นลานหนักครับ แต่ว่าลานหนักนี่ก็ทนครับเพราะว่ามันแข็งพลาสติกมันแข็งตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตัวนี้ แม็คนั่ม g เก้า นะครับผมเป็นเป็นเวอร์ชันที่สองครับผม เพราะว่าเวอร์ชันเวอร์ชันแรกมันจะเป็นคล้ายๆ มันจะมันจะเป็นบล็อกสีส้มนะครับ ตัวนี้มันมันจะเป็นแข็งขาวนะครับผม มันจะเป็นคล้ายๆเบนโตรุ่นหนึ่งแปดแปดตัวนี้หนานะครับผม หนามากตัวนี้ แล้วก็ อันนี้เรา เราจะถอดฝาข้างบนออกก่อนนะครับ เก็บน็อตไว้ให้ดีครับผมทุกตัวเลย ฝาข้างบนก็จะเป็นไอ้นี่เหมือนเดิมครับ มีน็อตทั้งหมดห้าตัวนะครับ ตรงนี้เป็นไอ้นี่หมดเลยหัว torque หมดเลยครับ เป็นเป็นเกลียวเกลียวละเอียดครับตรงนี้ ถ้ามันยึดยึดกับแข็งนะครับ ผมจะเป็นเกลียวละเอียดหมดเลย แต่ว่าถ้ามันยึดกับพวกโครงพลาสติกพวกถังน้ำมันพวกอะไรเนี่ยจะจะเป็นเกลียวหยาบครับ ผมจะเป็นน็อตหัวปล่อยเกลียวเกลียวปล่อยนะครับ เนี่ยตัวนี้ แล้วก็เอาออกได้ขึ้นมาขึ้นมาได้เลยครับ เก็บน็อตไว้ให้ดีครับผม น็อตจะมีห้าตัว ใส่ไว้ แล้วก็นำ นำคาบูออกก่อนครับ ผมคาบูน่าจะถูกเปลี่ยนมาแล้วครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นน็อตหกเหลี่ยมมา คาบูถูกเปลี่ยนมาแล้วครับ ที่จริงคาบูของรุ่นนี้มันจะเป็นโช้คออโต้ครับ โช้คออโต้ก็คือดึงโช้คออกมาแล้วก็กำกำคันเร่งมันจะเด้งกลับคืนตัวนี้ ตัวนี้คาบูเป็นคาบูจีนนะครับ ผมเป็นคาบูที่เกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เป็นของบิ๊กดินครับผม ตัวนี้ เราก็ถอดชุดคาบูออก ถอดชุดสาย vacuum ก็คือสายอากาศออก สายน้ำมันออก นะครับผมแล้วก็ดึงไกด์คันเร่งออกนะครับผมก็จะเอาคาบูออกมาคาบูเห็นไหมใหม่ๆเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ มันมันจะมันจะไม่ใช่โช้คออโต้ครับนี่เห็นไหมถ้าถ้าเป็นโช้คออโต้เนี่ยมันจะเป็น ขาเล็กๆตรงนี้นี่นี่นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ที่ถ้าเป็นโช้คออโต้มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เวลาเราดึงโช้คปุ๊บแล้วขาดีมันมันจะมางัดงัดไว้นะครับ พอเวลาเราเรากำกำคันเร่งตัวนี้มันก็จะดีดกลับหนักเห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่ใช่โช้คออโต้ครับผม ลำดับต่อไปเราเราจะมาเอาชุดจานไฟออกก่อนนะครับ ก็ให้เราถอด หัวหัวเทียนออกนะครับ หัวเทียนติดเครื่องมาครับถอด แล้วก็ใช้เป็นหัวเทียนปลอมนะครับผมหรือว่าเป็นเหล็กอุดรูข้างบนนะครับ เราก็ขันลงไปให้สุดเลยนะครับ ผมเพื่อจะล็อกลูกสูบไม่ให้ลูกสูบขยับได้ครับ ผมก็หมุนจานไฟมาให้มันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ให้มันอยู่ตำแหน่งล็อก นะครับแล้วก็ใช้บล็อกเบอร์สิบสามยิงออกนะครับผมยิงตรงตัวนี้ออก เบอร์สิบสามอยู่ไหน อ๋อไม่เห็นก็เอาตัวนี้เลย นี่นะครับผม ก็จะใช้ตัวนี้เป็นเป็นถอดถอดตัวนี้ออกนะครับเป็นเบอร์สิบสามถอดออกนะครับผม เราก็ นำตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้ ตัวตัวตัวนี้จะเป็นตัวถอดจานไฟครับอย่างเช่นที่บอกนะครับผมถ้าถ้าเป็นเครื่องเกรดดีๆนะ เขาเขาจะมีตรงนี้ มาให้เราถอดจานไฟนะครับผมถ้าเครื่องเกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะใช้ค้อนต่อออกนะครับ นี่ตัวนี้ เราก็ยิงเข้าไปให้ประมาณ ประมาณเกือบเกือบสุดครับเดี๋ยวมันจะไปโดนซีลครับผมแล้วก็ เอา ตัวนี้นะครับไม่รู้ว่า เอ็ม เจ็ด หรือ M M แปด ขันขันเข้าไปเลยครับ นี่นะครับขันเข้ามาให้มันสุดกับลูกลูกสูบนะครับผม นี่นะครับมันมันก็จะออกแบบนี้ครับ นะครับผมเนี่ยซีลอะไรเราก็จะไม่ไม่เสียหายนะครับผมแล้วก็ถอดตัวนี้ออก นี่นะครับ ก็ได้จานไฟมาเป็นของไอไอปูนะครับผม ชุดชุดไฟจะเป็นของไอปูนะครับนี่เป็นของไอปูหมดเลย ตัวนี้เราก็ใช้หัว เป็นหัว torque เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกก่อน กลัวเกลียวมันเสียครับตรงจานไฟมันไปตรงไฟไฟมันจะแน่น ครับเอาไฟไฟออกครับ แล้วก็ถอดชุดสวิตช์ออกมันจะมีลูกยางตัวหนึ่งครับตรงนี้ ลูกยางตัวนี้ก็แข็งแล้วครับเราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับผมตัวนี้ ชุดไฟนะครับผมเป็นของไอปูนะครับนี่ มันไม่ค่อยเห็นหรอกครับมันมืดครับตรงนี้ เอาหัวเทียนปลอมออกครับตรงนี้ ตัวนี้ ไอ้ริมนะครับริมจานไฟเก็บไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวหาย อย่างที่บอกแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตใหญ่หรือหัวน็อตเล็กจะเป็น เอ็ม สี่ เอ็ม สาม เอ็ม อะไรก็ช่างนะครับที่มันมากับเครื่องพวกนี้เนี่ย เราเราจะใช้แค่ เราเราจะใช้ตัวตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับผมเนี่ยตัวหัว torque ตัวเดียวเลยนี่เห็นไหม M เล็กๆเนี่ยมันก็ยังเข้าได้เห็นไหมครับเนี่ยไอตัวประกับล็อกซีลแต่ว่าซีลข้างนี้น่าจะเป็นยาง นี่ตัวนี้เป็นยางครับข้างนี้ก็เป็นหลักการทั่วไปของเครื่องพวกนี้แหละครับถ้าเขามีฝาฝาประกับตัวนี้มา มันจะเป็นซีลยางแต่ว่าถ้าถ้าเขาเปิดถ้าถ้าไม่มีตัวนี้มันจะเป็นซีลเหล็กตรงนี้ครับแต่ว่าข้างข้างนี้เป็นซีลเหล็กครับเดี๋ยวจะถอดให้ดูครับ เราก็ถอดน็อต ฝาครอบปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกนะครับมันจะมีน็อตสามตัวนะครับผมใช้ M นี้ได้เลยตัวนี้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น น็อตใหญ่น็อตเล็กมันมันเข้าได้หมดครับตัวนี้ครับนี่แหละข้อดีของมันครับมันเราไม่ต้องเปลี่ยนเยอะครับ อันนี้เราถอดฝาประกับบาร์ออกก่อนตรงนี้ฝารองบาร์ครับแล้วก็ถอด ฝาครอบปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกครับ นี่นะครับผมข้างในถ้าเป็นงานเหลืองเป็นนี้ดีครับ นี่นะครับผมปั๊มปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับผมตัวนี้นี่มันจะมี เอ็ม สองตัวตรงนี้ อ่าเราถอดปั๊มออกก่อนนะครับ นี่นะครับผมปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่จะออกมาเป็นโยงอย่างนี้เลยครับ ปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่เป็นของดีครับตัวนี้มันมันจะเป็นตัว พี ขึ้นก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกของแบรนด์ของโซแม็กนะครับนี่เห็นไหมครับมันมันจะเป็นซีเล็กครับ นี่เห็นไหมครับซีเล็ก แข็งขาวๆเลยนะครับผม ก็ ตรงนี้เราจะทำการถอด ตัวกันโซ่ตกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถอด ลูกไอ ไอพวกนี้ที่มันยึดยึดโครงเครื่องเนี่ยครับเราก็เอาลูกยางออกก่อนนะครับ ลูกยางครอบกันฝุ่นครับผมตรงนี้ ตัวนี้ขาดแล้วครับเนี่ยเราต้องเปลี่ยนใหม่ ลูกยางกันกันโครงสะเทือนกันยึดโครงแข็งแรงแล้วแล้วแต่จะเรียกครับ อ่า นะครับผมจะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับผมหกหกตัวกับตรงนี้นะครับหกตัวกับตัวกันโซ่ตกนะครับกันโซ่ตกเราใช้อันนี้ยิงออกได้เลยครับผมตรงนี้ นี่ ตัวนี้เราก็ เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ช่างนะครับมันใช้ตัวนี้หมดเลยหัวท้องหมดเลย นี่ตัวนี้ก็หัวท้องเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีสองจุดที่แปลกๆนะครับตรงนี้ ก็คือเป็นเป็นเป็นของเครื่องรุ่นนี้ทั่วไปครับเขาจะใช้เป็น เป็นเป็นหัวแบนนะครับผมเป็นเป็นหัวแบนมันจะเป็นเหมือนน็อต ไอ้น็อตยาวๆนะครับมันจะเป็นเดี๋ยวผมจะให้ดูครับแต่ว่ามันเป็นเกลียวละเอียดแล้วครับ นี่นะครับมันจะเป็นน็อตแบบนี้นะครับสองตัวสองข้างเลย แล้วเราก็ใช้แล้วเราก็พลิกขึ้นให้น็อตมัน ลงนะครับผม สปริงตัวนี้สปริงยืดโครงก็เก็บไว้ให้ดีครับแล้วก็จะมีจะมีลูกยาง ตรงนี้ไฟเบอร์นะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ออกไม่ได้ช่างมัน แล้วก็พลิกขึ้นมาครับนี่เห็นไหมครับมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งตรงนี้ เราต้องใช้ตัวปากแบนนะครับหมุนออก โอ้สภาพดีครับเครื่องนี้ แต่ว่าคาบูถูกเปลี่ยนไปแล้วเสียดายมากคาบูของมันน่าจะเป็นพวกของ ถ้าไม่ใช่สตาร์โบก็เป็นของแม็กแม็กนัมโดยตรงครับนี่ตัวนี้เราก็ใช้เป็น ไอ้นี่ยิงออกครับ เป็นหัวดาวนะครับผม พอเรายิงได้แบบนี้แล้วเราเอามือดันตรงนี้ลงครับดันสายน้ำมันลงครับผมเพราะว่าเครื่องมันออกมาแล้วครับ นี่ เรามือดันสายลงครับมันจะมีลูกยางกัน กันสายน้ำมันอยู่ตรงนี้ นี่นะครับผม มันก็จะออกมาแบบนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าชุดโครงถังน้ำมันครับถังน้ำมันอันนี้เป็นแท้งครับผม นี่เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้เราเก็บพวกนี้ก่อน น็อตพวกน็อตพวกลูกยางตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วเอาไว้นี่แหละตัวนี้เราก็จะ เราก็จะดูสายน้ำมันก่อนว่ามันใช้งานได้ไหมครับเราเราก็ล้างใหม่ แต่ว่าพวกนี้นะครับ เดี๋ยวนะอันดับอันดับแรกเรามาตรงนี้ก่อน เราถอดแผงชนวนความร้อนก่อนนะครับก็คือตรงคอคาบูครับมันจะมีน็อตสองตัวครับตรงนี้ แล้วเราก็มาถอดท่อไอเสียครับท่อไอเสียก็จะมีน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะครับเป็นหัวดาวสองแล้วก็เบอร์แปดสองตัวครับ ก็เบอร์แปดใช้บล็อกยิงออก ไหนวะนี่ ตัวนี้เบอร์แปดนะครับท่อจะเป็นรูเดียวครับผม เป็นเวอร์ชั่นที่สอง โอเคเราก็ถอดท่อไอเสียออกมาครับ ไม่มีปะกินมาโอ้ปะกินติดอยู่นี่ แล้วเราเดี๋ยวเราก็จะเก็บน็อตพวกนี้ก่อนนะครับเก็บน็อตแล้วก็เราก็จะมาถอดชุดเสื้อสูบกัน ชุดเสื้อสูบก็จะเป็น ถ้าไม่ แต่ส่วนมากมันมันจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับน็อตเสื้อสูบอ๋อตรงนี้เป็นหัว torque หมดเลยครับ การพาดนะครับผมให้ใช้ประแจก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเกี่ยวรูดขึ้นมา มันจะนี่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเครื่องเขายังไม่เคยถอด เราเราต้องใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ กันหัวน็อตรูดแต่มันก็ไม่รูดหรอกที่จริงอ่ะ นี่นะครับผมเราก็ใช้บล็อกตามได้เลยครับเพื่อ รวดเร็วนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ บิดนิดนึง สองข้างครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม เอาตัวนี้ออก ตัวนี้ยังยังไม่ได้ออก ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราก็ใช้มืองัดขึ้นมานะครับพร้อมกับน็อตน็อตตัวที่มันยังเหลืออยู่ สองตัว โอเคนะครับผมขึ้นมาแล้วครับ อันนี้จับสายไว้ข้ามไว้ด้วยครับเดี๋ยวมันขาดครับแต่มันไม่ขาดง่ายๆหรอกนี่นะครับผม ออกมาแล้วครับเดี๋ยวดูเสื้อสูบก่อนว่าเป็นของยี่ห้อไหนเคยถอดมาหรือยัง ก็ไม่มียี่ห้อนะครับแต่ว่าดูท่าทางแล้วน่าจะเป็นของเดิมครับผม ปกติมาแล้วเขาจะเขาจะเขาจะตีนี่มานะแต่อันนี้ไม่มีมานะครับผม แต่ว่าแต่ดูจากเนื้องานแล้วน่าน่าจะเป็นของเดิมติดเครื่องครับ เสื้อสูบไม่ลอกไม่ลายนะครับใหม่ๆเลย ดูก้านก่อนก้านเป็นสี่สิบสามมิลก็คือรุ่นห้าสองนั่นเองครับ ชุดลูกสูบลูกสูบถ้าเป็นลูกสูบเกรดดีนะครับผมจะจะมีหมุดตรงนี้ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีหมุดตรงไอเสียนะครับผมตรงมุมไอเสียด้านขวามือนะครับเวลาเราหันเข้าเครื่อง ถ้าเป็นเกรดทั่วไปนะครับจะจะมีสองสองสองบาทตรงนี้ข้างบนจะอยู่ตรงนี้ข้างล่างจะอยู่ตรงนี้ครับ สังเกตง่ายๆครับแล้วก็ เราก็มาถอดชุด น็อตแข็งครับทั้งหมดห้าห้าตัวห้าตัวครับผมเป็นหัวท้องหมดเลยครับตรงนี้ อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นน็อตพวกนี้นะครับเราต้องใช้ประแจก่อนนะครับเดี๋ยวมันขาดมา มันรูดมามันจะงานงอกแล้วครับผมนี่ นี่ห้าตัวนะครับตรงนี้เป็นน็อตยึดแข็งครับเขาจะใส่น้ำยากันคายมามันเลยแน่นครับผมเราก็ใช้บล็อกยิงออกได้เลยครับ ถ้าเราคลายออกแบบนี้แล้ววางใจได้เลยครับไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เป็นน็อตตัวยาวครับผมเป็นห้าเป็นห้าตัวขนาดเท่ากันครับ เป็นเกลียวละเอียดนะครับผม นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับ พวกเสื้อสูบก็เอาไว้นี่เลย น็อตเสื้อสูบสี่ตัวมันจะขนาดเท่ากับของคอยคอยไฟนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วเราก็ใช้ไขควงแบนครับงัดลงไปตรงนี้ครับ แงะออกนะครับผม สองข้างครับนี่จะอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะครับแล้วเราก็ ใช้เป็น เป็นด้ามค้อนนะครับหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับผม เดี๋ยวก่อนที่จะใช้ด้ามค้อนเราต้องหาไอ้ไอ้นี่มาตรงนี้ก่อน น็อตนะครับผมมา มาหมุนก่อนเดี๋ยวกลัวจานไฟมันเสียครับกลัวข้อเหวี่ยงมันเสีย เอ้ยเราเอาข้างนี้ดีกว่า นะครับเราก็ต่อออกไปครับ ครับมันมันออกมาแล้วครับแบบนี้ครับเราก็เอามือดึงออกได้เลยครับอ๋อลูกปืนแน่นเดี๋ยวเราก็ต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราใช้เป็นค้อนอย่างนี้มันไม่เสียครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นแข้งนะครับผม แข้งแข้งตัวนี้เป็นแข้งแมกนีเซียมอย่างดีนะ โอเคนะครับนี่ ข้างในขาวมากเลยครับสะอาดนะครับ ส่วนข้อเหวี่ยงก็ไม่คด ไม่คดไม่หลวมนะครับแน่นๆเลย ส่วนมากลูกปืนนี่ลูกปืนตรงนี้นะครับจะแตกบ่อย แล้วก็ลูกปืนข้างข้อเหวี่ยงจะหลวมแกนตรงนี้จะหลวมสองตัวนี่ลูกปืนสองตัวนี่ครับ ลูกปืนเขาจะติดมาเป็นของ N เอ็น แซด เอส นะครับผมไม่รู้เป็นยี่ห้อแบรนด์ไหนเนี่ย แต่ก็มีต่ออยู่หกสองศูนย์สองครับสองตัวเลยนะครับผม ซีลตัวนี้ ซีลตัวนี้ใช้งานได้ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแค่ซีลข้างเดียวก็คือข้างนี้ครับจะเปลี่ยนเป็นซีลเหล็กครับผมแล้วก็ดูก่อนลูกปืนว่ามันหลวมไหมถ้าถ้าหลวมก็จะเปลี่ยนเป็นของโกโกโยนะครับเพราะว่ามันมีของอยู่ ครับก็จะก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ พวกนี้เราก็จะนำไปทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาประกอบใหม่นะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผ่าเครื่องรุ่นห้าเลื่อยห้าห้าสองครับผมประมาณนี้ครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับไม่ได้ตัดคลิปครับเอาสดๆเลย นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชม